สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากใช้เครื่องชงกาแฟตัวนี้นะครับ CM1480 ผ่านมาแล้ว 6 เดือนนะครับ ใช้แบบ Home Use นะครับ ย้ำนะครับว่าใช้แบบ Home Use ไม่ได้ใช้แบบเปิดขายแต่อย่างใดนะครับผม เรามาดูข้อมูลกันคร่าวๆของเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ ไปกันแบบเร็วๆนะครับผมก็คือตัวเนี้ยมีแรงดัน 20 บาร์ จุน้ำได้ 2.2 ลิตรนะครับ มีฟังก์ชัน Pre-infusion นะครับ ปรับอุณหภูมิได้ 4 ระดับ ก็คือ 90 92 94 และ 96 องศานะครับ สามารถตั้งช็อตตัดอัตโนมัติได้นะครับผม หลังใช้มา 6 เดือนนะครับ ผมเจออะไรบ้างครับ อย่างแรกที่ผมเจอเลยก็คืออย่างแรกก็คือ ระบบตัดการสกัดอัตโนมัตินะครับ ก็คือเมื่อเราบดกาแฟละเอียดไปหรือแน่นไปนะครับ เวลาเรากดสกัดน้ำไม่ไหลออกมาเนี่ยก็คือเครื่องตัวนี้มีระบบตัดอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอปรับมุมกล้องก่อนนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ปรับมุมกล้องเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูว่ามันจะตัดยังไงนะครับ ถ้าเราบดกาแฟละเอียดไปนะครับผม นี่ เดี๋ยวผมจะลองบดกาแฟละเอียดเกินไปให้ทุกท่านดูนะครับ ผมจะใช้กาแฟอยู่ที่ 20 กรัมนะครับ เมื่อกี้ผมบดไปที่เบอร์ 1.4 เลยนะครับ อันนี้นี่ ผมจะทำให้ทุกท่านดูเลยนะครับ ครับ เรามาดูกันครับว่าถ้าเราบดละเอียดเกินไปแล้วการตัดช็อตของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะกดสกัดเลยนะครับ นี่ครับ ก็กำลังสกัดอยู่นะครับผมเริ่มอั้นแล้วนะครับตอนนี้ กาแฟเริ่มอั้นละ นี่ 23 วิแล้ว กาแฟยังไม่ออกเลย หยดติ๊งติ๊งติ๊งอยู่หยด2หยดนะครับ นี่ ครับ ตอนนี้ก็คือตัดนะครับ ตัดการสกัดช็อตไปแล้วนะครับ ตอนนี้ เครื่องก็จะกระพริบนะครับผม คลายแรงดันนะ ควันขึ้นแล้วครับผม คลายแรงดันเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็กดละเครื่องก็กลับสู่โหมด standby ปกตินะครับนี่ อันนี้ก็คือกาแฟมันอั้นไปนะครับบดละเอียดไปสกัดไม่ออกนะครับผมเครื่องก็จะทำการตัดอัตโนมัติเลยนะครับผมเครื่องจะกระพริบกระพริบไฟก็จะกระพริบนะครับแล้วเราก็กดปุ่ม1ช็อต2ช็อตก็ว่าไปแล้วก็เครื่องก็จะมาสู่โหมดอัตโนมัตินะครับนี่ก็คือที่ผมเจอมานะครับผมต่อไปนะครับที่ผมเจอก็คือ ระบบการขจัดคราบตะกันนะครับของเครื่องตัวนี้นะครับผมซึ่งเครื่องตัวนี้ จะทำการวัดน้ำนะครับทุกๆ15 ลิตรนะครับจะทำการขจัดคราบตะกัน1ครั้งนะครับจะมีคำว่า descale ขึ้นมาตรงนี้นะครับตรงมุม ซ้ายบนของหน้าจอแสดงผลเนี่ยนะครับ มีคำว่า descale ขึ้นมาตรงนี้นะครับไม่ว่าจะน้ำจากการสกัด น้ำจากน้ำร้อนหรือน้ำที่ใช้ในการสตรีมนมเนี่ยครับเครื่องตัวนี้จะนับหมดเลยนะครับผมการเข้าสู่โหมดการขจัดคราบตะกันนะครับผมก็จะกด ปุ่ม2 double shot กับปุ่ม steam พร้อมกันค้างไว้3วินะครับผม นี่ครับ แล้วบนหน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นคำว่า descale ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็คือเข้าสู่โหมดขจัดคราบตะกันแล้วนะครับเราก็จะกดปุ่ม ตามที่โชว์เลยครับอันนี้ปุ่ม1ช็อตแล้วก็กดปุ่ม1ช็อตนะครับเดี๋ยวน้ำก็จะไหลออกจากหัวกรุ๊ปนี้นะกดไปเรื่อยๆกดตามที่เครื่องโชว์นะครับจนเสร็จนะครับผมซึ่งตาม ที่ผมเคยทำมานะครับใช้เวลาประมาณ 8-9 นาทีนะครับถึงจะทำการขจัดคราบตะกันเสร็จตามระบบที่เครื่องนี้กำหนดไว้นะครับวิธีการออกจากโหมดขจัดคราบตะกันนะครับเราก็กดปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับกดปุ่ม1ครั้งนะครับ ก็จะกลับไปสู่โหมดปกติแล้วครับนี่ครับกลับมาสู่โหมดปกติแล้วนะครับผมต่อไปนะครับจะเป็นการ steam นมนะครับผมซึ่งการ steam ตัวนี้มีรู steam เพียงรูเดียวนะครับผมจะใช้เวลาในการ steam นมเนี่ยนานหน่อยนะครับผมกว่าเราจะได้ฟองนมที่เราต้องการนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมเราต้องปรับมุมปรับองศานะครับผมให้เข้ากันนะครับผมนี่ เราต้องหามุมองศานิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะ steam นมได้เนียนนะครับผมและอีกอย่างนะครับที่ผมเจอก็คือ ความแรงของการ steam นมนะครับจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ที่เราตั้งสกัดเลยนะครับผมเนี่ยตอนนี้ผมใช้การอุณหภูมิสกัดที่94องศานะครับผมความแรงเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิตัวนี้เช่นกันผมสังเกตมาหลายรอบแล้วนะครับผมเนี่ยในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง steam นมให้ทุกคนดูนะครับว่าจะใช้เวลา นานเท่าไหร่นะครับ ถึงจะได้นมเนียนต้องการนะครับผมครับตอนนี้ก็อุณหภูมิ steam ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา steam กันเลยนะครับผม แล้วก็กดปุ่ม steam นะครับ ครับ ก็ประมาณ 1 นาทีนะครับ steam เสร็จแล้วนะครับ 1 นาทีนะครับ steam เสร็จแล้ว นี่คือนมที่ได้มานะครับ เดี๋ยวเราลองมาเทลาเต้อาร์ตดูนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับลาเต้อาร์ต steam นมได้ครับผม แต่ก็ใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ ในการ steam กว่าจะ steam ได้ฟองนมที่เราต้องการ ต่อไปนะครับ หลังจากใช้มา 6 เดือนนะครับผมในเรื่องของรสชาตินะครับ รสชาติที่สกัดออกมาได้นะครับ เป็นยังไงนะครับผมเทียบกับร้านสู้กับร้านได้ไหมนะครับ ในส่วนของเรื่องรสชาตินะครับ ในส่วนนี้ ส่วนตัวผมมองว่าขึ้นอยู่กับตัวเราเองมากกว่านะครับ ว่าเราชอบรสชาติแบบไหน คือเราสามารถหารสชาติที่เราชอบได้นะครับ จากเจ้าเครื่องตัวนี้เลยนะครับผมเนี่ยเครื่องตัวนี้เราสามารถหารสชาติที่เราชอบได้นะครับผม ก็คือไม่ว่าเราจะ ปรับอุณหภูมินะครับ ปรับอุณหภูมิ เปลี่ยนเบอร์บด เปลี่ยนเมล็ดกาแฟนะครับ รสชาติก็เปลี่ยนแล้วนะครับผม ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะหารสชาติที่เราชอบที่ใช่ได้ตอนไหนนะครับผม ส่วนตัวนะครับตั้งแต่ผมซื้อเจ้าเครื่องตัวนี้มาเลยนะครับผม ชงดื่มเองทุกวันนะครับ ผมชอบรสชาติที่ผมทำมากนะครับ ซึ่งถ้าผมออกไปซื้อหรือไปกินที่ร้านอ่ะ รู้สึกว่าผม มันไม่ถูกปากผมอ่ะ ผมชอบรสชาติที่ผมทำมากกว่านะครับผม เนาะ ก็คือเราสามารถหารสชาติที่เราต้องการได้นะครับ กับเครื่องตัวนี้นะครับ ผมว่าสู้ได้แน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่า รสชาติที่ร้านเขาทำให้หรือรสชาติที่เราทำนะครับ อันไหนจะถูกปากของเรามากกว่านะครับผม และแก้วนี้ก็เป็นลาเต้นะครับ ชิมดูครับ สู้นมครับ แก้วนี้ สู้นมอร่อยมาก แก้วนี้นะครับผม
สรุปนะครับ หลังผมใช้มา 6 เดือนนะครับ ก็คือยังไม่เจอปัญหาอะไรกับเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับผม ก็คืออาจเป็นเพราะว่าผมใช้แบบ Home Use นะครับ ไม่ได้ใช้แบบทำขายนะครับ ก็เลยยังไม่เจอปัญหานะครับ ดีทุกอย่างนะครับ ยังไม่เจอปัญหา ข้อดีนะครับ ข้อดีของเจ้าเครื่องตัวนี้ก็คือฟังก์ชันครบนะครับ คุ้มกับราคาที่ได้มานะครับ มีทั้งตั้งช็อต ปรับอุณหภูมิได้ Pre-infusion นะครับ แค่นี้ก็คุ้มกับราคามากแล้วนะครับผม ข้อเสียนะครับที่ผม เจอเลยแน่ๆนะครับ ไม่สามารถปรับเวลา ในการ Pre-infusion ได้นะครับ ซึ่งเวลา Pre-infusion เจ้าเครื่องตัวนี้ตั้งมาจากโรงงานนะครับ อยู่ที่ 5 วินาทีนะครับ ไม่สามารถปรับได้เลยนะครับ 2 นะครับ ก็คือการ steam นมนะครับผม การ steam นมเนี่ย ใช้เวลา นานนะครับ ประมาณ 1 นาทีเลยนะครับ กว่าจะได้นมที่เนียนที่เราต้องการนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่สามารถ steam นมพร้อมกับสกัดช็อตไปด้วยได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับใครที่ทำเมนูเย็นอย่างเดียวนะครับ เรื่องการ steam นมไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่ช่วงหลังๆนี้นะครับ ผม ฝึก ลาเต้อาร์ตนะครับ ก็คืออยากมี skill ลาเต้อาร์ตติดตัวไปนะครับผม ก่อนจากกันนะครับ ผมมี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ ก็คือการตั้งช็อต สำหรับสกัดกาแฟนะครับผม ก็คือ เราควรตั้งช็อตนะครับ ให้ตัดก่อน ที่จะถึงปริมาณกาแฟที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นนะครับ ต้องการสกัดกาแฟที่ 40 ml นะครับ ควรตั้งช็อตตัดอยู่ที่ 35 ml นะครับผม เพราะว่า หลังจากตัดช็อตไปแล้วนะครับ ยังคงมีน้ำไหลออกมานะครับ จากหัวกรุ๊ปต่ออีกประมาณ 5 ml นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผม หรืออยากให้ผมทดลองอะไรเกี่ยวกับกาแฟ คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม